ท่านอนบอกถึงความเจ็บป่วยในร่างกายคุณได้ ฮะ จริงเหรอ สวัสดีค่ะ รายการ Live Talk กับ Dr.Katt อาจารย์แพทย์หญิงพิรุธัญญาหารจากเพจ Dr.Pongsatorn และเพจเลี้ยงลูกให้ได้เกียรตินิยมค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าท่านอนน่ะบ่งบอกถึงความเจ็บป่วยในร่างกายคุณได้ค่ะ วันนี้หมอจะพูดอีกหนึ่งความรู้ดีๆให้ฟังนะคะ ความรู้นี้มาจากศาสตร์การแพทย์แผนจีน ซึ่งมีมากว่า สามพัน ปีนะคะ ซึ่งมันตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ แล้วมีการตรวจสอบในระหว่างรุ่นนั้นแล้ว แล้วนอกจากนี้นะคะ การแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็ยังเอามาทำวิเคราะห์วิจัยนะคะ มีการทำออกมาในรูปของการวิจัย ซึ่งทำให้ paper ต่างๆออกมามากขึ้น และมันก็น่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงองค์การอนามัยโลกนะคะ ก็ได้รับรองศาสตร์การแพทย์แผนจีนและการฝังเข็มนะคะ จัดให้เป็นหนึ่งในการรักษาที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้นะคะ วันนี้หมอจะพูดเรื่องที่น่าสนใจให้ฟังเกี่ยวกับท่านอนสามารถบ่งบอกโรคในตัวคุณได้ค่ะ มาเริ่มที่ท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งก็คือสำหรับคนที่นอนหงายไม่ได้ บ่งบอกว่าคุณมีความเจ็บป่วยที่ปอดของคุณค่ะ ปอดนะคะในตำราแพทย์แผนจีนได้เขียนเอาไว้นะคะว่าปอดเนี่ยมันเปรียบเสมือน เป็นฝาปิดของทรวงอกของเราค่ะ จะเจอปอดเป็นด่านแรกนะคะ และปอดเนี่ยจะเปรียบเสมือนประตูค่ะ คอยที่จะปกป้องอวัยวะอื่นๆในร่างกายนะคะ ถ้าลมปราณปอดของคุณมีปัญหานะคะ คุณก็จะนอนหงายไม่ได้ เป็นภาวะที่ลมปราณของปอดนั้น มากเกินไปนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็จะไปสัมพันธ์กับโรคของการแพทย์แผนปัจจุบันพอดีเลยค่ะ ก็คือการที่มีทางเดินหายใจอุดกั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นในกลุ่มโรคหอบหืดนะคะ ถุงลมปอดโป่งพองนะคะ หรือแม้แต่มีปัญหาที่หลอดเลือดของปอดนะคะ เช่น pulmonary embolism นะคะ หรือที่เราเรียกว่าโรคเส้นเลือดดำเนี่ยอุดตันในปอดนะคะ แล้วก็โรคน้ำท่วมปอดนะคะ ภาวะเหล่านี้ค่ะ จะทำให้คนไข้นอนหงายไม่ได้ เพราะว่าชี่ในปอดหรือว่าลมปราณในปอดเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมันก็ตรงเลย คนที่มีภาวะน้ำท่วมปอด หรือว่าถุงลมปอดโป่งพอง หรือว่าหอบหืดนะคะ ท่านผู้ชมเคยเป็น หรือว่าเคยเห็นญาติที่เป็นเนี่ย จะนอนหงายไม่ได้เลยค่ะ จะต้องอยู่ในท่านี้นะคะ แล้วก็หอบตลอดเวลานะคะ ถ้าเจอใครที่อยู่ในท่านี้หรือมีอาการนอนแบบนี้ รีบพาไปพบแพทย์โดยด่วนนะคะ ต้องไปห้องฉุกเฉินค่ะ ถือเป็นภาวะฉุกเฉินอันตรายถึงชีวิตนะคะ ท่าที่สองนะคะ ท่าที่สองก็คือเป็นการนอนเหยียดแขนเหยียดขานะคะ เดี๋ยวเราลองดูรูปประกอบนะคะ การนอนเหยียดแขนเหยียดขาบ่งบอกถึงว่าคุณมีความร้อนในตัวที่สูงนะคะ อย่างเช่นมีภาวะร้อนในเป็นไข้ไม่สบายนะคะ คนในกลุ่มนี้ค่ะ นอกจากที่มีความร้อนในร่างกายสูงแล้วความร้อน มันยังที่จะทำให้ร่างกายเกิดปัญหานะคะ ก็คือเวลานอนจะมีการฝันเยอะ เหมือนหลับแล้วก็ฝันมาก ตื่นมาก็จะรู้สึกหอบเหนื่อย เหมือนเราออกไปไฟหรือว่าทำอะไรเยอะๆนะคะ ออกต่อสู้นะคะ รวมไปถึงเวลานอนพอตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีปัญหาปวดศีรษะนะคะ เหมือนนอนไม่อิ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนไข้ในกลุ่มที่มีความร้อนในร่างกายเยอะ ท่านผู้ชมใครมีปัญหาแบบนี้บ้างนะคะ ก็คือต้องนอนเหยียดแขนเหยียดขาตลอดเวลา ลองคอมเมนต์เข้ามานะคะ แบ่งปันประสบการณ์ของคุณค่ะ ว่าคุณมีปัญหา หรือคุณมีท่านอนแบบไหนที่เป็นพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะคะ เผื่อหมอจะเอามาดูแล้วก็จะตอบได้ว่า อ๋อ คุณอาจจะมีความเจ็บป่วยที่อวัยวะไหนนะคะ ท่าที่สามนะคะ คนไข้คนนั้นชอบนอนคว่ำค่ะ เพราะว่านอนหงายแล้วไม่สบายตัว ต้องนอนคว่ำจะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นนะคะ คนที่ชอบนอนคว่ำแสดงว่าคุณมีปัญหาที่กระเพาะอาหารนะคะ เป็นกระเพาะอาหารพร่องค่ะ ในทฤษฎีทางการแพทย์แผนจีนนะคะ อวัยวะที่สำคัญก็คือมี ห้า อย่างเป็นอวัยวะตันนะคะ ได้แก่ปอดตับม้ามไตหัวใจ แต่มันก็จะมีคู่ของมันอยู่นะคะ เป็นอวัยวะกลวงค่ะ กระเพาะอาหารเนี่ยถือเป็นอวัยวะกลวงที่มีความสัมพันธ์กับม้ามนะคะ ดังนั้นคนที่มีปัญหาม้ามพร่องกระเพาะพร่อง จะต้องนอนคว่ำค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการนอนคว่ำเนี่ย มันจะทำให้ระบบการย่อยอาหารต่างๆดีขึ้นนะคะ ลมปราณต่างๆที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยสามารถทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ตามหลักการกระเพาะอาหารลมปราณต้องลงล่างนะคะ เพราะถ้าเกิดดันขึ้นมาก็จะทำให้เกิดอะไรคะ โรคกรดไหลย้อน มีการอาเจียนปวดท้องนะคะ การนอนคว่ำจะช่วยทำให้ลมปราณเหล่านั้นนะทำงานได้ดีขึ้น ลงไปถูกต้องตาม ตามทางที่มันควรจะลงไปอะค่ะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมนะคะ ศาสตร์การแพทย์เนี่ยคนเรานะคะ โดยเฉพาะแพทย์แล้วก็คนไข้เนี่ยควรจะรู้หลายศาสตร์หลายแผน เพราะว่าแต่ละศาสตร์แต่ละแผนเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อด้อยที่ต่างกันไป อย่างการแพทย์แผนจีนเนี่ยเรื่องท่านอนเนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกถึงโรคของคุณได้ค่ะ คนทั่วไปหลายๆคนนะคะ ยังคิดอยู่ว่า นอนไม่หลับมา แล้วสาเหตุจะเหมือนกันทุกคน มาถึงเพื่อจะมาฝังเข็มแค่จุดเดียวแล้วก็ทำให้นอนหลับ อันนั้นไม่ใช่นะคะ คนหนึ่งถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันมีหลากหลายสาเหตุ หลากหลายปัจจัยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะกลับไปดูที่สาเหตุ แล้วก็ทำการรักษาจากต้นตอนะคะ เพื่อที่เราจะได้รักษาอย่างตรงจุดขุดรากถอนโคนค่ะ เพื่อให้ผลการรักษานั้นมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะมีสุขภาพมั่นคงนะคะ คุณต้องปรับความคิดวิธีคิดใหม่ค่ะ ว่าการรักษาที่ถูกต้องก็คือการบูรณาการร่างกาย ไม่ใช่แค่การ กินยาเพื่อให้นอนหลับไปวันๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ subscribe Doctor Pongsatorn Healthy Beauty Channel ค่ะ ในนั้นยังมีคลิปอื่นๆที่มีสาระดีๆมากมาย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ